อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะมานั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราทุกคนจะฟังขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นโดยไม่ได้เจตนา ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วย พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่สองสิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงนำเอาเวลาของเจ้ามาถวายเป็นเครื่องบูชาแต่เรา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ ลูกของเราน้อยคนนักที่จะเลือกใช้เวลาอันมีค่าเพื่อพูดคุยกับเรา แต่สำหรับผู้ที่ได้เลือกเอาสิ่งดีนั้น เขาก็จะได้รับพระพร ซึ่งหลั่งไหลออกมาจากเรา ราวกับแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิต เมื่อเจ้าเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา เราเองก็เต็มล้นไปด้วยความปลื้มปิติยินดี เช่นกัน ลูกเอ๋ย สิ่งนี้เป็นความล้ำลึกเกินกว่าที่จะเข้าใจและยังรู้ได้ ดังนั้นแทนที่จะพยายามทำความเข้าใจในความล้ำลึกนี้ จงถวายเกียรติแต่เราด้วยการมีความชื่นชมยินดีในเรา จงชื่นชมยินดีในเราตั้งแต่นี้และตลอดไป อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อหก ทรัพย์สินที่ได้มาจาก ลิ้น ปด เอ่อ ขออภัยนะคะ ทรัพย์สินที่ได้มาจาก ลิ้นปด คือหมอกควันที่จางหายและกับดัก มรณา ยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบแปดดังที่พระคัมภีร์เขียนไว้ ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในเรา สายธารซึ่งมีน้ำที่ให้ชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามข้อสิบเอ็ด พระองค์ทรงสำแดงทางของพระองค์แก่โมเสส ทรงสำแดงพระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรอิสราเอล อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใย พระองค์ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ยสิ่งนี้เป็นความล้ำลึกเกินที่พวกเราจะเข้าใจและยังรู้ได้ แทนที่จะพยายามทำความเข้าใจในความล้ำลึก ให้เรานั้น ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วย การชื่นชมยินดี ในเราตั้งแต่นี้ตลอดไป พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคนตลอดมา ลูก รักและเชื่อมั่นในพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนและมรณา ทรงถูกบรรจุอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สาม ทรงคืนพระชน พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ ประทับบนเบื้องขวาของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอฝากชีวิตของลูกทุกคนไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่จะ พวกลูกทุกคนจะเดินตามทางของพระองค์ตลอดไป ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนต้องการ พี่น้องคะ ขอให้พวกเราได้เข้ามาอธิษฐานร่วมกัน ขอให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกๆประเทศที่เกิดภัยจาก สงครามและภัยจากธรรมชาติ ให้ ยุติลงที่จะไม่เกิดขึ้นอีกโดยเฉพาะประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาสงสารคนไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่ได้รับความทุกข์ทรมานและบาดเจ็บล้มตาย บ้านก็เสียหาย ลูกหลานก็ล้มตาย ทหารก็ล้มตายขอได้โปรดเมตตาให้สงครามนี้ระหว่าง ประเทศไทยกับกัมพูชาได้จบลงที่จะไม่ยืดเยื้อต่อไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ ทูตต่างๆที่มาดู ในผลงานครั้งนี้ในการต่อสู้ครั้งนี้ให้ ตกลงและออมชอมกันได้ที่จะไม่ทำให้เกิด สิ่งร้ายๆกลับขึ้นมาอีกพระบิดาเจ้าข้า ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองทั้งสองประเทศที่จะไม่ให้ทหารหรือประชาชนต้องเสียชีวิตลูกขอฝากทุกชีวิตไว้กับพระองค์และขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ก็ขอให้ประเทศอิสราเอลขออภัยค่ะก็ขอให้ประเทศอิสราเอลที่จะหลุดพ้นจากภัยจากสงครามด้วยกันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าโลกจะได้อยู่ด้วยความสงบลูกฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ให้ประเทศสหรัฐอเมริกาพ้นจากภัยพิบัติจากธรรมชาติและสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้หมดไป ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทน พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และขอ ถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ